สวัสดีครับ วันนี้พามาดู เอ่อเราเพาะเลี้ยงจันผานะครับผม จันผาเราไป เลาะกิ่งออกมานะครับ เนี่ยเป็นต้นเล็กๆ เอาใส่ถุงดำแล้วก็มาวางไว้ตรงที่มีหญ้าคลุมตรงนี้ ให้เขาดูเหมือนว่าเขาอยู่ในธรรมชาตินะครับ จันผาเป็น ไม้ประดับ ไม้ป่านะครับ ที่น่านิยม เป็นที่นิยมกันมากนะครับ ดอกก็สวย ลำต้นใบสวยครับผม เนี่ย เอาฝังไว้ก่อนนะ ให้เขารอดก่อน เมื่อรอดแล้วค่อยไปลงปลูกในดินนะครับ จันผาเพื่อนๆ นะควรหามาปลูกนะครับ เป็นไม้ป่าครับผม เมื่อเขาโตแล้วเราสามารถเอากล้วยไม้ไปจับ ก็ได้นะครับ สวยไปอีกแบบครับ ต้นจันผา ของ เอฟ ซี ท่านใดมีบ้างครับ มาเล่าให้ฟังหน่อยต้นโตเป็นยังไงบ้าง ถ่ายภาพมาให้ดูหน่อยนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ